สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกกังหันนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย เป็นลายเบสิกนะคะ สวยแล้วก็ทำไม่ยาก มือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถฝึกทำได้นะคะ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำด้วยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูลายนี้นะคะ สวยละมุนมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตา ที ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้ก็จะเลือกใช้เป็นแบบที่มีเส้นสีทองคาดสองเส้นด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นริบบิ้นสองสีนะคะ แบบนี้เลย สีละสองเส้นนะคะ อ่า เราก็จะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้เลยทั้งสองด้านนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะ ก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย ก็จะมาเริ่มจากพับริบบิ้นนะคะ ด้านไหนก็ได้ลงมาแบบนี้นะคะ ความยาวที่พับในส่วนของตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นด้านสั้นนะคะ ที่เราพับนะคะ ขึ้นไว้ด้านบนแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะสลับสีนะคะ เอาเส้นที่สองมาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สลับสีนะคะ เอาเส้นที่สามมาคล้อง เส้นที่สองแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เส้นสั้นก็อยู่ด้านบนแบบนี้เลย เอาเส้นที่สี่เส้นนี้นะคะ จับมาแบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งตรงนี้เลย สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่สามเข้ามา แบบนี้นะคะ แล้วก็ดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลย จะได้เป็นฐานสี่แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ ก็จะพับเก็บเหรียญนะคะ ตามแบบที่เราถนัดได้เลยนะคะ อ่า เราก็จะเริ่มจากคู่ด้านล่าง คู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ อ่า พับขึ้นนะคะ แล้วก็พับด้านซ้าย มาด้านขวาแบบนี้นะคะ อ่า ด้านบน เส้นนี้ก็พับลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ด้านขวามือเส้นนี้ที่เหลืออยู่นะคะ เราจะสอดล็อกเข้าไปในช่องตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็ดันให้กระชับพร้อมกับกดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเราจะพลิกกลับด้านขึ้นมาเลยนะคะ ด้านนี้เราจะเอาเส้นสั้นฝั่งขวามือนะคะ ก็คือเส้นตรงนี้นะ สอดไปตามแนวเส้นนะคะ เพื่อล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ กดให้เป็นรอยพับ เอาเส้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ สอดไปตามแนวเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ อ่า ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย ให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นสั้นของเรานะ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย ด้านนี้เราก็จะมาทำเกสรด้านในก่อนเลยนะคะ ก็จะจับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมา โค้งลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดปลาย ให้ชี้ไปทางด้าน ขวามือแบบนี้นะคะ เราก็จะสอดเข้าไปนะคะ ช่องตรงกลางตรงนี้ นี่นะคะ ช่องตรงกลางตรงนี้นะ อ่า ระหว่างที่เราสอดอาจจะสอดออกมายากนิดนึงนะคะ นี่นะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลยนะ อ่า กลีบที่ได้จะเป็นประมาณนี้นะ หมุนหนึ่งครั้งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย จับโค้งลงมา บิดปลายไปทางด้านขวานะคะ เนี่ย ปลายก็จะชี้มาทางด้านขวาแบบนี้ เราก็สอดนะคะ ช่องตรงกลางเหมือนเดิม นี่นะคะ ปลายก็จะโผล่ออกมาด้านข้าง แล้วก็ดึงนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำให้ครบทั้ง สี่เส้นเหมือนเดิมเลย ลายนี้เป็นลายเบสิกที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ฝึกลองทำกันดูนะคะ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นลูกอาด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้เลย ทำให้เหมือนกันทั้งสี่เส้นนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จัดแต่งกลีบนะคะ ให้เท่ากัน ดึงจัดแต่งนะคะ ให้สวยงามแบบนี้เลย นี่นะคะ พอเท่ากันดีแบบนี้แล้ว เราก็จะมาทำนะคะ ในส่วนของริบบิ้นที่เหลือนะคะ เส้นยาวตรงนี้นะ เราจะนะคะ บิดริบบิ้นนะคะ ไปแบบนี้เลย ด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ โค้งปลายกลับมาทางด้าน ซ้ายแบบนี้นะคะ เอ้ย ด้านขวาแบบนี้นะคะ ขออภัย ด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ โค้งลงมาด้านล่าง ม้วนหนึ่งครั้ง แบบนี้ ลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดตรง นี่นะคะ ตรงนี้นะ ตรงกับเส้นสีชมพูนะคะ แล้วก็สอดให้ทะลุออกมาด้านล่างนะคะ ปลายจะโผล่ออกมาตรงนี้นะคะ ข้างล่างเส้นสีชมพูเลย แล้วก็ดึง นี่กลีบที่ได้จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมา สีขาวนะคะ แล้วก็ บิดริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็โค้งไปกลับมาทางด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้ง โค้งลงมาด้านล่างแบบนี้นะ นี่เราต้องเอามาข้างหลังแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็โค้งลง ลักษณะนี้ แล้วก็ม้วน ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเลย สอดใต้เส้นสีขาวตรงนี้นะคะ สังเกตเลยว่าจะสอดตามสีของเขานะคะ อาอาจจะสอดยากนิดนึงนะคะ นี่ ถ้าเราทำสีขาวก็สอดตรงด้านหน้าสีขาวเลย อ่า ริบบิ้นโผล่ออกมาแล้วเราก็ดึงนะคะ เขาจะโผล่ออกมาด้านล่างแบบนี้เลยนะ แล้วก็จัดแต่งกลีบนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึง แล้วก็อาจัดแต่ง ถ้ากลีบไหนไม่เท่ากันเราค่อยมาจัดแต่งทีหลังก็ได้นะคะ อ่า ต่อมานะคะ ก็ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็โค้งปลายกลับมาทางด้านขวา โค้งลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ม้วนหนึ่งครั้ง ลักษณะนี้เลย อ่า ถ้าเรา อ่า ถ้าเราทำกลีบแรกได้ กลีบต่อไปก็จะทำได้ง่ายนะคะ อ่า กลีบที่สามนี้นะคะ เวลาที่เราสอดออกมานะคะ เขาจะโผล่ อ่า กลีบเขาจะ อ่า อาจจะซ่อนอยู่ในกลีบตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ทะลุออกมา เราต้องแบบว่าจับดันขึ้นนะคะ ระหว่างที่เราสอดนะ จับดันขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้ปลายของริบบิ้นเรานะคะ โผล่ออกมาแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ วางลงด้านหลัง แล้วก็ดึง นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ง่ายมากๆนะคะ ลายนี้มือใหม่ก็สามารถฝึกทำได้นะคะ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำนะคะ นี่ก็ทำเหมือนกันเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ อ่า ถ้าชื่นชอบลายนี้นะ เพราะว่าเป็นลายที่ประหยัดนะคะ ริบบิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ ส่วนที่แก้วทำให้ดูก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ สำหรับมือใหม่เขาก็อาจจะทำไม่ทันนะคะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ส่วนปลายที่เหลือเราก็ตัดแต่งได้ตามแบบที่เราชอบเลย แล้วก็จัดแต่งก่อนนะคะ อ่า จัดแต่งให้สวยงามนะคะ ก่อนที่เราจะแบบว่าตัดปลายทิ้งนะ อ่า จัดตรงนี้นะคะ กลีบตรงนี้นะให้เท่ากันนะคะ ยิ่งเราจัดได้เท่ากันนะคะ ตัวชิ้นงานของเราก็จะยิ่งออกมาดูสวยนะคะ อ่า ของแก้วก็จะตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตรงนี้นะ ตัดออกไปแบบนี้เลย ตัดให้ชิดกับ อ่า ตัวฐานเลยนะคะ ตัดแบบนี้เลยให้หมดทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ดอกกังหันที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกกังหันสี่ทิศนะคะ นี่จะเป็นแบบริบบิ้นนะคะ สองสีสลับกันนะคะ สวยมากๆเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มลวดลายนะคะ ด้วยริบบิ้นนะคะ อ่า ที่มีเส้นสีทองคาดนะคะ นี่สวยมากๆ น่ารักมากๆ ลายนี้อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้นะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย